การทำนายดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการทำนายดวงของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง 12 ราศีอาจจะไม่ตรงกับทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ และถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงของตัวเราแบบละเอียดจริงๆก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงได้ใน inbox ของเพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีครับได้ไพ่แถวบนใบที่2เป็นชายหนุ่มกำลังเล่นไม้โยกอยู่ในอากัปกิริยาที่แบบมีความสุขเรื่องของการเงินก็จะตีความได้ว่าสถานการณ์ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมากครับเพราะว่ายังมีรอยยิ้มอยู่รายรับรายจ่ายก็ยังสามารถควบคุมจัดการให้มันดีได้แต่อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการจับจ่ายใช้สอยเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวอาจจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันเรียกว่าเฮไหนเฮนั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนพอสมควรครับพ่อแม่หรือคนในครอบครัวช่วงนี้ก็เหมือนท่านกำลังเหงาๆนะถ้าหากอยู่ไกลกันก็ให้ติดต่อพูดคุยกันหรืออาจจะโทรหาวิดีโอคอลคุยกันก็ได้เพราะว่าสมัยนี้แล้วเทคโนโลยีก็มีอะไรมากมายนะครับให้อำนวยความสะดวกให้คนเราเนี่ยติดต่อใกล้ชิดกันมากขึ้น สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของโปรเจกต์หรือสิ่งที่เคยวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะทำอาจจะต้องคิดทบทวนวางแผนดีๆนะก่อนจะลงมือทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะมีคู่แข่งอยู่พอสมควรทำไปแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นแบบที่เราคิดไว้อาจจะเจออุปสรรคค่อนข้างหนักอาจจะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากแต่ถ้าเรามั่นใจนะพร้อมที่จะลุยกับสิ่งที่เราคิดไว้ก็เดินหน้าลุยไปเลยครับไม่ต้องกลัวอะไรเพราะถ้าเรามีความตั้งใจจริงแล้วทุกอย่างสำเร็จได้ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับลุยเลยในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนสถานการณ์ของงานก็ค่อนข้างดีครับเพราะว่าได้ไพ่แถวบนใบที่6เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการ present งานอยู่หน้าแถวมีโอกาสได้โชว์ฝีมือโชว์ความสามารถได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดและการที่เราได้แสดงความสามารถแบบนี้เนี่ยคนที่เป็นเจ้านายหรือเป็นหัวหน้าเราเขาก็จะเห็นนะมองเห็นความสำคัญของเราซึ่งก็จะเป็นผลดีกับตัวเราแน่นอนครับส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีกิจการเป็นของตัวเองกิจการงานตอนนี้ถือว่าโอเคครับดีพอสมควรเลยแหละเพราะว่าได้ไพ่จุดเทียนเป็นเรื่องของแสงสว่างความหวังความสำเร็จความโดดเด่นถ้าคุณขายสินค้าหรือว่าทำธุรกิจมีผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะพยายามครับสร้างความแตกต่างหาจุดเด่นของสินค้าเราแล้วก็นำเสนอตรงจุดนั้นมันจะช่วยส่งเสริมให้กิจการงานของเราเนี่ยเดินหน้าไปได้อย่างดีเลยครับ และถ้าใครอยากจะเช็คดวงชะตาของตัวเราเอง ก็สามารถที่จะจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ผ่านทาง inbox ของเพจหมอดูอินดี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดคิวให้ และถ้าใครอยากจะตั้งศาลไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลเจ้าที่ หรือจะยกเสาเอกปลูกบ้าน หรือจะไหว้บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับใน inbox เพจหมอดูอินดี้ได้เช่นเดียวกันครับ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะมีความขัดใจกันอยู่บ้าง มีบางเรื่องบางราวอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกัน มีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ โดยรวมแล้วมันก็ยังรักกันดีแหละ แต่อาจจะมีขัดใจกันบ้างนิดหน่อย ในลักษณะของการใช้ชีวิตคู่แบบลิ้นกับฟัน ก็ต้องประคับประคองความสัมพันธ์กันไปนะครับ ส่วนคนโสด ความรักเป็นยังไง คือไพ่มันขึ้นมาเนี่ยไพ่แนะนำว่าโสดไปก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นไพ่งัดข้อ ถ้ามีแฟนตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับดวงชะตาของเรานะ เพราะว่ามีการใช้อารมณ์ มีการเอาชนะคะคานกัน ถ้าตีความหมายคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ ให้ทิ้งระยะไปสักพักหนึ่งครับ ใจเย็นๆ คู่ของเรามีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวรอจังหวะเวลาที่ดี เดี๋ยวความรัก เดี๋ยวคนก็จะเข้ามาหาเราเอง ในเรื่องของโชคลาภถือว่ามีพอสมควรครับ อยู่ในระดับกลางๆ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ก็ลองดูตัวเลขที่เกี่ยวกับเด็กครับ หรือถ้าจะลองซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็ลองให้เด็กเป็นคนหยิบดู ก็จะมีลุ้นมากกว่านะครับ ดวงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า มีเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถือว่ามีโอกาสนะ เพราะว่าความก้าวหน้าเนี่ยมันจะมาแบบเป็นขั้นเป็นตอนตามระยะเวลาที่เราสมควรจะได้ ถ้าผลงานดี อายุงานถึงคุณวุฒิวัยวุฒิได้ ก็มีโอกาสแน่นอนครับ สิ่งที่จะต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องของความรัก คนรักของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่ดีนะ มีความรักความมั่นคงกับตัวคุณดีเลย เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีคนที่เข้ามาสอดแทรก พยายามเข้ามาเป็นมือที่3อาจจะเข้ามาทางคนรักของคุณ หรือเข้ามาทางตัวของคุณเองก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังก็คือ ต้องพยายามจิตใจหนักแน่นนะ มั่นคงอยู่กับคู่ของเรา ดูแลใจของตัวเราเองให้ดี อย่าไปหวั่นไหวกับคนที่เข้ามา แล้วชีวิตคู่ของคุณเนี่ยจะราบรื่น มีความสุขสมหวังแน่นอนครับ หมอดูอินดี้การันตีครับ